You might say, well, my heart is burnt out.
บางคนบอกว่าหัวใจฉันก็มีไฟเหมือนกันแต่เบิร์นเอา
<laughs> I used to burn for him,
ไฟหมดแล้ว
but now there's just ashes.
มีแต่ขี้เถ้า
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงครับ
Isaiah 61 says he will give you beauty instead of ashes.
พระองค์บอกในอิสยาห์61บอกว่าจะให้ความสวยงามมาแทนขี้เถ้าทั้งปวง
Let's go back to the question, what is revival?
กลับไปที่นายฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งนายฟื้นฟูนี่คือใคร
What is it?
นายฟื้นฟูเป็นใครกัน
What does it look like?
เขาหน้าตาเป็นยังไง
Yes, it looks like people getting saved daily.
เราอาจจะคิดว่าการฟื้นฟูเป็นเหมือนทุกคนมารับความรอดทุกวัน
Yes, it looks like people falling in love with Jesus.
คนกลับมาตกหลุมรักกับพระเยซูคริสต์อีกครั้ง
It looks like the churches in Thailand growing.
คริสตจักรในประเทศไทยเติบโตเพิ่มพูน
It looks like the Holy Spirit moving across Thailand.
พระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนใหญ่โตในประเทศไทย
And we want revival in Thailand.
เราทุกคนต้องการการฟื้นฟูใช่
But I want to ask the question,
แต่ผมขอถามหนึ่งคำถาม ว่า
how is revival going to come to Thailand?
การฟื้นฟูจะมาในประเทศไทยได้อย่างไร
How is it going to happen?
จะเกิดขึ้นได้อย่างไร
Through you and me.
ก็คือผ่านทั้งคุณและผม
Revival is an inside job.
การฟื้นฟูเป็นงานภายใน
Revival starts in here.
เป็นงานที่ต้องเกิดขึ้นข้างใน
Unless the church is revived,
ถ้าคริสตจักรไม่ฟื้นฟูแล้ว
we won't have that out there.
เราไม่มีการฟื้นฟูภายนอกอย่างแน่นอน
But sometimes we are dead on the inside,
และบางครั้งเราก็ตายอยู่ข้าง ใน
and we are thinking revival is going to come down like a bird from the sky.
และคิดว่าการฟื้นฟูจะลงมาจากสวรรค์ดุจดังนก
Revival is going to happen.
การฟื้นฟูไม่เกิดแบบนั้นแน่นอน
Revival looks like the army of God rising up.
เพราะการฟื้นฟูดูเหมือนเป็นกองทัพของพระเจ้าที่รุดขึ้นมา
Revival looks like when the pastor doesn't have to tell you to read the Bible, you can't stop reading the Bible.
การฟื้นฟูเกิดขึ้นเมื่อศิษยาภิบาลไม่ต้องมาบอกให้เราอ่านพระคัมภีร์แต่เราอ่านเองด้วยใจร้อนรน
Revival looks like before the worship leader even says, let's worship, everybody's worshiping.
การฟื้นฟูก็คือก่อนที่ผู้นำนมัสการจะบอกว่ามานมัสการกันเถิดเรานมัสการเต็มล้นมาก่อนแล้ว
Revival looks like you are reading more chapters than your daily devotional chapter list.
การฟื้นฟูเป็นเสมือนการอ่านยิ่งกว่าคู่มือเฝ้าเดี่ยวของเราในแต่ละวัน
Because it's not a checklist. Oh, I read 3 chapters. Oh, yes, I've done my job.
เพราะมันไม่ใช่ checklist ที่เราจะต้องเช็คบอกว่าฉันอ่านแล้ว4บทวันนี้การฟื้นฟูเกิดขึ้นไม่ใช่แบบนั้น
But revival looks like I have another hour. I can't stop reading.
เหมือนกับว่าเรามี1ชั่วโมงอ่านไม่พอแล้ว1ชั่วโมงไม่พอที่จะอ่านพระคัมภีร์แล้ว
See, revival is a person.
เห็นใช่ไหมการฟื้นฟูเป็นตัวบุคคล
And that person is Jesus.
และคือนายพระเยซูคริสต์นั่นเอง
And I have good news for you.
และผมมีข่าวดีบอกทุกท่าน ว่า
He lives inside of you.
พระองค์อาศัยอยู่ในเราทุกคน
And whatever is dead in your life,
ไม่ว่าอะไรจะตายอยู่ข้างใน
He is the resurrection and the life.
พระองค์เป็นการฟื้นคืนชีพและเป็นชีวิต
He will resurrect those dreams.
พระองค์จะนำความฝันนั้นกลับมา
He will resurrect those hopes.
เอาความหวังคืนมา
He will resurrect your vision.
จะนำนิมิตที่ตายไปแล้วคืนมา
He will resurrect Everything you feel like you messed up beyond comparison.
จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่าเน่าเฟะเละเทะกลับคืนมาให้สวยงาม
If we want revival in Thailand,
ถ้าเราต้องการเห็นการฟื้นฟูในประเทศไทยแล้วเราก็
it's when the breath of God comes in.
ให้ลมหายใจของพระองค์เข้ามา
And an army that is like dry bones of Ezekiel.
และกองทัพที่เป็นดั่งกระดูกแห้งในเอเสเคียล
Suddenly the breath of God comes.
ทันทีทันใดเมื่อลมหายใจของพระเจ้ามาสัมผัสพวกเขา
The bones begin to shake.
กระดูกก็เริ่มที่จะสั่น
The sinews come together.
เนื้อและเส้นเอ็นประกอบเข้ากัน
The muscles come together.
กล้ามเนื้อประสานกัน
And the army arises.
ในที่สุดกองทัพของพระเจ้าก็ลุกขึ้นมา
And the breath of God comes into them.
และลมหายใจของพระเจ้าก็เข้ามาสู่พวกเขา
And they take the gospel
และพวกเขาก็นำข่าวประเสริฐ
to the north, the south, the east, and the west of Thailand.
ข่าวดีของพระเจ้าไปทิศเหนือใต้ตะวันออกและตกของประเทศไทย
My friends,
พี่น้องที่รักของผมครับ
revival looks like something.
การฟื้นฟูดูเหมือนอะไรบางอย่าง ที่
The early church had revival.
อย่างเช่นคริสตจักรในยุคเริ่มแรกก็มีการฟื้นฟู
In one day, 3,000 people got saved.
วันเดียวคน 3,000 มารับความรอด
How did that happen?
เกิดขึ้นได้อย่างไร
It's when the Holy Spirit was poured out.
เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เทลงมา
And just like those two disciples,
เป็นดังสาวกสองคนในเวลานั้น
they were hiding in the upper room. Did you know that?
จำได้ไหมครับพวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ในห้อง ชั้นบน
They were afraid.
เพราะว่ากลัว
Yes, they were praying.
แน่นอนพวกเขาอธิษฐานนะ
Yes, they were obeying God by staying and praying.
และพวกเขาเชื่อฟังพระเจ้าและอธิษฐานและรอคอย
But let's face it.
แต่ลองดูความจริงนี้
The last thing Jesus said
สิ่งสุดท้ายที่พระเยซู บอก
was to share the good news.
ก็คือให้ออกไปประกาศข่าวดี
And they were afraid.
และพวกเขาก็กลัว
They were afraid that what happened to their master would happen to them.
พวกเขากลัวจริงๆเพราะกลัวสิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้านายของเขาจะเกิดขึ้นกับเขาด้วย
They were like those two disciples.
และเป็นดังสองคนนั้นที่เอมาอุ ส
They were discouraged.
สิ้นหวัง
They were downcast.
เศร้า
But
แต่ว่า
when the Holy Spirit fell,
เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์มาเติมให้เต็ม
tongues of fire came upon them,
ลิ้นที่มีหน้าตาเหมือนเปลวไฟปรากฏขึ้น
and their hearts came alive.
และหัวใจกลับมีชีวิตอีกครั้ง
And then Peter,
และตอนนั้นเปโตร
who was the one that was so afraid,
คนที่หวาดกลัวเหลือเกิน
who had denied Jesus 3 times,
ปฏิเสธพระคริสต์3 ครั้ง
was transformed
ถูกเปลี่ยนแปลงใหม่
into a man of boldness.
กลายเป็นชายผู้กล้าหาญ
And the same crowd that was shouting, "Crucify Jesus,"
และกลุ่มชนเหล่านั้นที่ตะโกนว่าเอาพระองค์ไปตรึงกางเขนแล้ว
is now listening to Peter.
ได้ฟังเปโตรเทศนา
Peter's not afraid of them.
เปโตรไม่กลัวเรื่องนี้
He's not denying Jesus in front of them.
ท่านไม่กลัวพวกเขาแล้วและไม่ปฏิเสธพระองค์ด้วย
But rather, he's preaching the gospel.
แต่ท่านประกาศข่าวดี
And the Bible says that the message cut to their hearts.
และพระคัมภีร์บอกว่าพระกิตติคุณเหล่านั้นเป็นเสมือนมีดบาดเข้าไปในหัวใจพวก เขา
And they said, what shall we do to be saved?
และพวกเขาก็บอกว่าแล้วจะทำอย่างไรจึงได้รับความรอด
You see, the early church,
เห็นใช่ไหมครับนี่คือคริสตจักร ในยุคเริ่มต้น
they were burning for Jesus.
พวกเขาเต็มไปด้วยไฟ สำหรับพระคริสต์
They had revival inside of them.
เขามีการฟื้นฟูในหัวใจ
The God of revival was burning inside of them.
พระเจ้าแห่งการฟื้นฟูเผาไหม้อยู่ในหัวใจของพวก เขา
And the Bible says that they turned the known world upside down.
และพวกเขาก็เปลี่ยนโลกทั้งใบกลับหน้ากลับหลัง
They had spread the message of Jesus everywhere.
พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาเอาข่าวประเสริฐเรื่องพระคริสต์ไปในทุกที่ทุกแห่งในเวลานั้น
From village to village,
จากหมู่บ้านหนึ่งสู่อีกแห่ง หนึ่ง
from town to town,
จากเมืองหนึ่งสู่อีกเมืองหนึ่ง
from city to city.
จากเมืองใหญ่เมืองหนึ่งสู่เมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่ง
They were declaring it from the rooftops.
ประกาศมาจากหลังคาบ้าน
And the enemy's worst nightmare
และข่าวร้ายที่สุดฝันร้ายที่สุดของศัตรูก็
is that the sleepy giant of the church wakes up.
คือคริสตจักรที่เป็นเสมือนยักษ์ได้ถูกปลุกให้ตื่น
That our hearts come alive.
นั่นคือหัวใจเรากลับมีชีวิตอีกครั้ง
That's the devil's worst nightmare.
เป็นความฝันร้ายที่แย่ที่สุด ของมารซาตาน
Not just one big famous speaker,
ไม่ใช่แค่แขกรับเชิญผู้มีชื่อเสียงมาหาเรา
but the entire army of Christ
แต่เป็นทั้งกองทัพของพระคริสต์
rising up,
ลุกขึ้นมา
filled with the Holy Spirit.
เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
They have a message to share.
และมีข้อความที่จะแบ่งปันออกไป
They are not on the spiritual road to Emmaus.
พวกเขาไม่ได้กำลังเดินไปแค่ถนนเอมาอุส เท่านั้น
They are not burnt out.
พวกเขาไม่ได้หมดไฟ
They are not discouraged.
ไม่ได้สิ้นหวัง
They're not going through the momentum of life.
ไม่ได้เพียงแค่ถูกชีวิตสั่นไปสั่น มา
They're not being just someone that warms up a seat every Sunday.
ไม่ได้แค่มาให้ความอบอุ่นกับเก้าอี้ในวันอาทิตย์เท่านั้น
But they are ready to be used by Him.
แต่พวกเขาพร้อมให้พระคริสต์ใช้ออกไป
You know, if you take a soccer game,
ทราบไหมครับถ้าเราไปเตะบอล
the half time is where you go and you get oranges and you get refreshed.
ถ้าเรามีเวลานอกเราต้องไปรับการฟื้นฟูให้สดชื่นไปดื่มน้ำไปกินอะไรบาง อย่าง
And then you get encouraged by the coach.
และหลังจากนั้นก็จะมีโค้ชมาให้กำลัง ใจ
Okay, we got this game.
แน่นอนเราชนะได้
Let's go beat them.
โอ้ไปเล่นต่อ
Church is that halftime break.
คริสตจักรเป็นเพียงเบรกสั้นๆเป็นแค่การพักครึ่ง
You've been here right now.
เท่านั้น
You've been refreshed by the presence of God.
เพื่อให้เราได้รับการสดชื่นในพระสิริของพระองค์
You're drinking down that water.
และเราก็มารับน้ำที่ สดชื่น
You're sucking on that orange.
มาดื่มน้ำมาดื่ม น้ำส้ม
You're being encouraged by the word of God.
มากินของว่างนั่นคือพระคำของพระเจ้า
But the game is not in these four walls, it's out there.
แต่เกมที่เราเล่นจริงๆไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ข้างนอก
The game is at your workplace,
สงครามของเราอยู่ในที่ทำงาน
in your neighborhood.
ในละแวกบ้าน
That's where the real game is.
นั่นก็คือพื้นที่สนามจริงของเรา
That's where Jesus wants to go.
เป็นพื้นที่ให้ที่พระเยซูอยากให้เราไป
And you live, He lives in you.
และพระองค์อยู่ในเรา
Amen.
อาเมน
Amen, amen.
อาเมน อาเมน
Okay, so if you are here tonight
ตอนนี้ถ้าเราอยู่ในคืนนี้
and you say, you know, Pastor,
แล้วก็บอกว่าอาจารย์
I feel like I am on that spiritual road of Emmaus.
ผมรู้สึกดิฉันรู้สึกเหมือนอยู่บนถนนไปเมืองเอมาอุสเลย
And it doesn't feel like just a couple kilometers. It feels like many years.
แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็น11กิโลเมตรรู้สึกว่าเป็นร้อยเป็นพันกิโล
<laughs> Or maybe it's just today.
หรือบางทีเรามาที่นี่วันนี้
I have good news for you.
ผมมีข่าวดีบอกท่าน
Jesus is here.
พระเยซูคริสต์อยู่ที่นี่ครับ
He lives inside of you.
พระองค์อาศัยอยู่ในเรา
Those dreams,
ความฝันเหล่านั้น
those hopes, those desires,
ความหวังและความหวังและความปรารถนาเหล่านั้น
you might say they're dead.
เราอาจจะบอกว่ามันตายไป นานแล้ว
You might say, I'm too old.
ผมแก่ฉันแก่แล้ว
You're never too old.
เราไม่เคยแก่เกินไปนะ ครับ
And you're not too young.
และไม่เคยอ่อนเยาว์เกินไปด้วย
<laughs> That's the good news.
นั่นคือข่าวดี
And you might say, I feel dead on the inside. I'm more than burnt out.
และบางคนบอกว่าข้างในเนี่ยตายแล้วก็รู้สึกหมดไฟ
I feel dead.
รู้สึกมันตายซาก
Jesus can make it alive.
โอ้ข่าวดีพระเยซูทำให้มีชีวิตได้
Jesus can light you up again.
พระเยซูทำให้หมดไฟมีไฟได้
And you can say, my heart is burning again for Jesus.
และพวกคุณจะบอกว่าหัวใจของฉันลุกติดไฟเพื่อพระคริสต์อีกครั้งหนึ่งแล้ว
Our love for Jesus should not be going from the day we got saved up here and then slowly going down.
ผมไม่อยากให้เป็นเช่นนี้วันแรกที่มาเชื่อพระคริสต์มันพีคสุดๆและต่อมาก็ลงเหวดิ่ง
And you tell a young believer, oh, don't worry.
แล้วเราก็ไปหาผู้เชื่อใหม่บอกว่าอย่ากังวล
You're excited for Jesus now,
โอ้น้องมาเชื่อใหม่เหรอตื่นเต้นกับพระคริสต์ใน ตอนนี้
but just keep going and going,
แต่ปล่อยไปสักพักหนึ่งเหอะ
and you'll be less excited.
และน้องก็จะหมดความตื่น เต้น
Don't worry, you're passionate now,
ไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้ร้อนรน
but don't worry,
ไม่ต้องห่วง
you'll become dead like me.
อีกปีหนึ่งแล้วตายเหมือนฉันแน่นอน
No,
ไม่เอาไม่เอา
no. He came to give you life.
พระองค์มาให้ชีวิตกับ เรา
He came to give you freedom.
มาให้เรามี เสรีภาพ
He came to make you alive.
มาให้เรามีชีวิตชีวา
He came to give you life in abundance.
มาให้ชีวิตและให้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์
Not so that you can go through the motions.
ไม่ใช่เพียงเรารอดไปวันๆ
And in actual fact, every day you fall more and more in love with Him.
แต่ว่าทุกๆวันเรายิ่งรักพระองค์มากขึ้น
More and passionate for Him.
มีใจร้อนรนเพื่อพระองค์มากขึ้น
Full of more joy.
มีความชื่นชมยินดีมาก ขึ้น
Full of more hope.
และด้วยความหวังมากขึ้น
Amen.
อาเมน